สวัสดีครับ วันนี้ Tonkla Chanel อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเกี่ยวกับธงของที่ผมมาราชการทุกปีครับผม อันนี้ผมราชการมาแล้วทุกปีครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากธงชาติก่อนนะครับ ธงชาติบุเดีย อันนี้มันจะเรียกว่า
ตั้งแต่เรามีแฟน
ผ้าตรวจแบบนี้ มัน อันนี้เขาเรียกว่าผ้าตรวจ ผ้าตรวจมันเงาแล้ว อันนี้เขาจะเรียกว่าผ้าคลุม มันเงา มันจะสวยงามแวววาวเลยครับ
อาจารย์น้องไนท์
อันนี้ผม ซื้อมาแล้วก็ ใช้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเก่าแล้วครับผม เราจะมาดูธงต่อไปนะครับ นี่ก็คือธงสท เนี่ยนะครับผม ผมซื้อมาผม จากพระจักรพรรดิโคราชการ ราชการที่ราชการของเขาที่เขาประดับ ไว้ทั่วๆหลายประเทศเลยครับ ผมให้มันตึงเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดู อะไรอย่างเงี้ย ที่มันสำคัญบอกได้ครับผม ธงชาติอันนี้มันจะผืนเล็ก แต่ธงชาติบกได้มันจะผืนใหญ่ มันไม่ใช่ผืนใหญ่ครับผมอันนี้มันผืนธรรมดาผม อันนี้ก็ผืนธรรมดาผม ธรรมดามันจะไม่เหมือนธงชาติเลยครับ เพราะว่า คนขายที่ราชการมันมีผืนเล็กอย่างเดียว ไปซื้อที่ธงใหญ่ที่มาจัดราชการอะไรอย่างเงี้ยผม อะไรเนาะ นี่นะครับผม พงผมก็มีอยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมไปไม่ได้แล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาก่อนนะครับ ถ้าใครอยากชอบคลิปนี้ก็รีบกดไลค์มาเลยนะครับผม